นี่สภาพกล่อง
สภาพกว้างต้นเปิดไม่ใหญ่ที่ตรงนี้
เออก็ดูก่อน อ่ะ มันเป็นอย่างนี้อีกกล่องหนึ่งไม่เป็นอะไร
เขาจะเอาให้เลี้ยวได้มั้ย ต้นกระจกนะ
อือฮึ
เดี๋ยวดู
ก็เลยจะกินกัน
ไม่อันช่วงนี้
นี่นี่นี่แกะด้านข้าง
ที่เอต้องมาจะใส่อยู่
กรีดลงไป
อืมฮะ
ไม่
อืมไปกินกินไม่กินไม่กิน
แกะเออก็ฉีกเลยมันก็ขาดเอง มันต้องแกะฐานมันด้วย
ต้นเดียว
ใช่แล้ว อันเนี้ยต้นเดียว ตัดก่อน
อืม
ตัดก่อน ตัดเยอะๆ ตัดหมดเลย
ยังอยู่
เขาป้องกันไม่ให้มันเคลื่อน อยู่อยู่อยู่ ตัดอีก
ครับ
โอ้เหี่ยวหมดแล้ว
จักบาทนี่
มันอุยปุย
สองร้อยเจ็ดสิบ บ่ คือแปดร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
Yes sir <laughs>
ค่าส่งห้าร้อย ส่งแบบ
เอาแกะแม่ แกะหมดเลย โอ้ช้ำหมดเลยอะ ใบก็ร่วงหมดแล้ว
คือว่าซ้ำเลย เอาคือว่าตอน ขายคือเขา
หึ
คือว่าตอนขาย ที่หนังร้านอยู่ขายก็ได้เลย ที่ได้ก็ได้ขายมือบ้านในไทย มาที่กันนะ
เงี้ยวเงี้ยว
เออนี่งามเด้
ใบร่วงหมดเลยอะ
สีส้ม
สภาพกล่องก็ไม่ได้ อืม
ไอ้กระปูยังไง
ก็นี่ไง ก็ให้เคลียร์ข้างๆนี้ให้อยู่ ทำไมไม่เคลียร์ให้สักที
เออดอกก็รุนหมด
<laughs> มันจะรอดหรือจะร่วง
ถ้ามันตายเขารับผิดชอบ โอเค
ไม่ ถ้ามันตายจากการปลูกของตัวเองเขาไม่รับผิดชอบ โอ้ กิ่งนี้หักแบบหักอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ไปอันนี่นั่นก่อนถ้ามันออกไปงางามมันบ่งามก็ไปอัน ตัดมันคุมไปหยัง คุมมาก่อนอย่างเดียว
ก็จะไปตัดอยู่ ทางต้นอันนั้น
เออกินข้าว แล้วได้กินยา รองเท้ามันติดเด้อ
ฮะ
รองเท้าเปิด
ทำไม?